ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม และพระสุปฏิปันโนสงฆ์ วันนี้ เป็นวันพุธ ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การปฏิบัติ ตัวผู้ปฏิบัติ บางครั้ง มีอารมณ์ ที่อยากปฏิบัติ บางครั้ง ไม่อยากปฏิบัติ ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดา อารมณ์ความรู้สึก ที่มันเกิดขึ้น บางครั้งมีความกระตือรือร้น รีบตื่น รีบทำกิจส่วนตน สร้างความสดชื่น ให้กับร่างกาย เพื่อที่จะมาปฏิบัติ การทำความสะอาด ชำระล้างร่างกายให้สะอาด ใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ที่สะอาด นุ่งห่มสบงจีวรที่สะอาด มีความสดชื่น เป็นเหตุเป็นปัจจัยหนึ่ง ที่ช่วยให้การปฏิบัติ มีความรุดหน้า ฉะนั้น ไม่ควรมองข้าม ในเครื่องนุ่งห่ม ชำระล้างให้สะอาด คำว่าสะอาดก็คือ ไม่ให้สกปรก ไม่ให้ยับยุยี่ คำว่าไม่ให้สกปรกก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปปรุงแต่งเครื่องหอม เดินผ่านให้กลิ่นโชยมาเหมือนกับกลิ่นฆราวาส ไม่ต้องให้ผ้ายับยุยี่ ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องไปรีดจนกระทั่งขีบงงเลยมันก็ไม่ใช่ จีวรพระเรา ถ้าหากเราซักสะบัด ใส่ไว้บนราวตากผ้า เวลาเก็บ ก็มาห้อยไว้บนราว ผ้าก็จะไม่ยับ ผ้าที่ยับยับนี่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้พาดไว้บนราว แต่ถ้าพับแล้ววางไว้ ก็จะไม่ยับยุยี่ แต่ถ้าถอดแล้วก็หมกเอาไว้กองเอาไว้ อันนั้นผ้าออกมาก็จะยับ สิ่งดังกล่าวเหล่านี้ เป็นการฝึกสติ เป็นการฝึกสติเหมือนกัน ในพระวินัย ท่านให้ความสำคัญในความละเอียดอ่อน เช่นการนุ่งห่ม นุ่งห่ม เช่นนุ่งสบง ข้างบนนุ่งปกปิดสะดือ ข้างล่างปกไปครึ่งแข้ง เวลานุ่งเราก็ต้องมีสติ ด้านบนเป็นอย่างไร ปกปิดสะดือไหม สบงพับอย่างไร มันจึงจะไม่แตก ข้างล่างนุ่งปกลงไปถึงเลยเข่าลงไปครึ่งแข้งไหม อันนี้ล้วนเป็นการ การฝึกทั้งสิ้น เมื่อเรามีความตั้งใจว่าเราจะมาฝึกสติ เพื่อสร้างบุญสร้างกุศล คำว่าบุญก็คือความผ่องแผ้ว ความสบาย ความสบายใจ ความสดชื่นใจ กุศล มีความรู้เกิดขึ้นมากบ้างน้อยบ้าง เพื่อจะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงชีวิตของเรา เรามีความตั้งใจลงมาฝึก เรานั่งสับประงกมันเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าหลับนอนไม่เพียงพอหรือ หรือความสดชื่นมันไม่เพียงพอ เราก็ไปปรับตรงนั้น บางสิ่งบางอย่างครูบาอาจารย์ท่านฝึก เราก็ไม่ทราบว่าท่านฝึกเหมือนกัน ตอนเป็นเด็กน้อย มีการแข่งขัน ให้เดิน ครูบาอาจารย์บอกว่า เวลาเดิน เอาก้อน ก้อนอิฐ หรือเอาวัตถุสิ่งของอย่างหนึ่งอย่างใด มาวางไว้บนศีรษะ แล้วก็เดินไป อย่าให้สิ่งของนั้นหล่นลงมา เราก็ต้องทำอย่างนั้น พอเอาของเทินบนศีรษะ ทีนี้จิตมันก็ต้องไประวังอยู่บนศีรษะ ว่าของที่วางอยู่บนศีรษะเรา ทำอย่างไรไม่ให้มันร่วงไม่ให้มันหล่นลงมา ก็คือต้องตั้งกายให้ตรง ตั้งศีรษะให้ตรง ก็ต้องคอยระวัง แล้วฝึกอยู่อย่างนั้น มันก็สามารถทำได้ ใหม่ๆอาจจะเผลอพลัดตกลงมา แต่พอปฏิบัติไปสักระยะหนึ่ง มันก็ทำได้ พอทำได้สามารถนั่งตัวตรงได้ ศีรษะตรงได้ เดินกายตรงได้ แล้วก็เอาของสิ่งนั้นลงมา มันก็เท่านั้นนี่เป็นการฝึก การให้มานั่งดูลมหายใจเข้าออก ก็มาวิเคราะห์ดู ไอ้ปกติธรรมดาคนมันก็หายใจเข้าหายใจออกอยู่แล้ว แต่เราไม่ได้ให้ความสนใจ เราไปคิดแต่เรื่องอื่น เรื่องลมหายใจของตัวเองมีอยู่ เราไม่รู้ มัวแต่ไปฟุ้งคิดเรื่องภายนอก เอาท่านให้มาดูลมหายใจของตนเอง เพื่อดึงจิตจากที่คิดไปในเรื่องภายนอกให้มาอยู่ใกล้ตัวเข้ามา ดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออก ก็มาพิจารณาต่อไปว่า เอลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี้ มันมีประโยชน์อะไรต่อร่างกาย มาพิจารณาดู อ๋อ มันเอาอากาศที่ดีเข้าไป เพื่อให้ระบบของร่างกายการฟอก ในระบบร่างกายดีขึ้น ยิ่งหายใจเอาอากาศที่ดีเข้าไปมาก ก็หมายความว่าหายใจเข้าไปลึก หายใจเข้าไปยาว ก็ย่อมได้อากาศที่ดีเข้าไปมาก ก็ไปทำปฏิกิริยากับภายใน แล้วก็ถ่ายเทอากาศที่เสียออกมา นั่นเป็นอย่างนั้น ก็ทำให้เกิดกำลังใจ เกิดสติว่า เราจะต้องหายใจเอาสิ่งที่ดีๆเข้าไป เอาอากาศที่ดีเข้าไป เราจะหาใจขับของเสียอากาศที่เสียออกมา ให้มากๆ ก็ทำให้การฝึกลมหายใจนั้น เราหายใจอย่างมีสติ คือหายใจเข้าเราก็ให้ลมหายใจมันเข้าไปมากๆ ลมหายใจออกให้อากาศ ที่มันเสียออกมาเยอะๆ อันนี้เป็นความคิด พอคิดมันก็เกิดการที่ ต้องการให้สุขภาพดี เลยมาบังคับดูลมหายใจ มีสติรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก อันนี้ก็เป็นเทคนิคเป็นวิธีการนะ ทีนี้ความ ง่วงเหงาหานอน ถ้าหากเรานั่งหายใจเพลินไปนะ เหมือนพระใหม่บางท่านเนี่ย ก็นั่ง เรียกว่านั่งเอียงไปข้างนั่นเลย เอียงไปสี่สิบห้าองศาเลยนะ อันนั้นนั่งเพลินไป อาจจะจิตตกภวังค์ ไม่สามารถควบคุมกายได้ฮะ พอเรารู้ตัวเราก็ดึงกลับเข้ามา นั่งให้ศีรษะมาอยู่ตรงๆ อยู่บนไหล่ ไหล่ก็ตั้งให้ตรงๆนะ ร่างกายปรับ อันนี้ล้วนแต่เป็นการ สร้างสติให้มี ความระมัดระวัง ในเรื่องของสรีระ พิจารณาต่อไปว่า เอ๊ะ ทำไมเรามาชอบนั่งสับประงก เราชอบนั่งหลับนั่งสับประงก เป็นเพราะเรา จำวัด เวลามันไม่เพียงพอหรือ อันนี้เคยพูดไปแล้ว แล้วก็ปรับเวลา ปรับเวลาให้มันพอเหมาะ อาจจะเป็นหกชั่วโมง เจ็ดชั่วโมง แปดชั่วโมง ก็ไม่ควรเกินจากนี้ แล้วก็ปรับ การหลับการนอน ปรับหลายๆอย่าง ถ้านั่งหลับตาแล้ว มันทำให้เราง่วง แล้วก็นั่งลืมตา ลืมตา ลืมตาคือเพ่งไปจุดใดจุดหนึ่ง เพ่งมองดู จุดใดจุดหนึ่ง เอาจิตจดจ่ออยู่กับจุดนั้น ใน การปฏิบัติ ท่านใช้คำว่าเพ่งกสิณ ก็คือเพ่งไปที่จุดใดจุดหนึ่ง อาจจะเพ่งไปที่แสงสว่าง ในสมัยโบราณ ไม่มีไฟฟ้ามาก บรรยากาศก็จะมืด ท่านก็ใช้จุดเทียน นี่จุดเทียนแสงมันจะกระจายออกไป ก็จุดเทียนแล้วทำเป็นฉาก ทำเป็นฉากแล้วก็เจาะรู แสงมันก็จะออกมาตรงรูนั้น แล้วก็เพ่งมองแสงตรงนั้นนะ อันนี้ก็พอเพ่งลืมตาเพ่งดูแสง จิตมันก็ไปโฟกัสอยู่ตรงแสงดังกล่าว ฉะนั้นเราต้องปรับ ปรับดูให้อะไรมันเหมาะสมกับที่เราปฏิบัติอยู่ เราก็ปรับตรงนั้น เช่นบางท่านก็ติดในเสียง พอได้ยินเสียงมันก็พอที่คงสมาธิอยู่ได้ วันไหนไม่มีเสียงเอาละ ตอนนี้ก็เข้าภวังค์ นั่งง่วงแล้ว นั่งสับประงกแล้ว ก็เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นบางครั้งก็หยุดไม่พูด ให้อยู่ในเงียบๆบ้าง เราก็จะดูว่าเอา เมื่อไม่มีเสียง ใจไม่มาโฟกัสอยู่ที่เสียง ไม่มาจดจ่ออยู่ที่เสียงแล้ว อ่า มันง่วงไหม อ่า มันสับประงกไหม มันหลับไหม อันนี้ก็ต้องตามดู ตามดู ฉะนั้นให้เราปรับให้มีความพอดี มีความสมดุลต่อร่างกาย ให้พิจารณา และปรับให้มันเข้ากับ อ่า อัธยาศัย ให้เข้ากับตัวของเรา แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องรักษากฎระเบียบที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์วางไว้ด้วย ไม่ใช่ปรับจนหลุดโลก ก็ขอฝากไว้พิจารณาต่อไป